ครับ สวัสดีครับ วันนี้ รุ่งครับพามาอัปเดตที่ดิน ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะ ติดถนนลาดยางนะครับตรงข้ามมา เป็นโครงการกำลังพัฒนาเหมือนกันนะครับก็ถมที่ของเรานี่ถมเรียบร้อยแล้วนะครับถมเสมอถนนลาดยางนานแล้วนะครับแน่นมากนะครับ พร้อมสร้างเลยนะครับ ไฟฟ้าสามเฟสนะ มีไฟส่องสว่างทางด้วยนะครับนี่ครับ ประปา ถึงหน้าแปลงแล้วเรียบร้อยต่อขยายเข้าได้เลยนะครับถมเรียบร้อยนี่นะครับ ที่ดินตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแปลงละ หนึ่งร้อยตารางวานะครับ และก็ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวานะครับสองแปลงติดกันนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ติดถนนนี่เห็นไหมถนน ถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนบ้านมีนะครับ เพื่อนบ้านมีนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าก็เป็นเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ แปลงนี้ใกล้ตัวเมืองประมาณสัก หกเจ็ด กิโลโดยประมาณนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมมากสามเฟสเลยนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านอยู่อาศัย ทำธุรกิจได้นะ แปลงนี้นะครับทำรีสอร์ททำพูลวิลล่าได้เลยนะครับ แบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ดูหมุดนะครับ มีหมุดเรียบร้อยโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับ เอกสารเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนเลย รุ่งครับขายในราคาพิเศษนะครับ ถูกกว่าแปลงข้างเคียงแน่นอนนะครับ แปลงนี้หนึ่งร้อยตารางวา สนนราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา ก็ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปลงนี้สวยจริงนะครับ สวยมาก สวยจริงๆ สวยจริงๆ ท่านดูนะครับ ด้านหลังนี้ ติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างประมาณสักยี่สิบกว่าๆนะครับยี่สิบคูณสิบห้าเมตร ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคูณสิบห้าเมตรนะครับ เหมาะสร้างบ้านจริงนะครับ โฉนดครุฑแดงแจกพร้อมโอนเลยนะครับ มาครับท่านที่กำลังมองหานะทำรีสอร์ทเอ่ยทำพูลวิลล่าเอ่ยนะครับทำบ้านพัก ตากอากาศหรือจะสร้างอยู่อาศัยเองนะครับ ว้าว เห็นเขานี่ครับ เขาชัดมากนะครับนี่ ถ้ามาดูกับตานะจะเห็นชัดสวยนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ แปลงนี้ ใกล้ตัวเมืองเพียง หกเจ็ด กิโลอย่างที่บอกไปเขื่อนขุนด่านไปน้ำตกต่างๆประมาณ ยี่สิบกว่าโลนะครับ นี่ มาครับมาครับ พร้อมมากจริงๆ แปลงนี้ ทักมานะครับ